อานิสงส์พระเวสสันดรน่ะมันมีจริง
วันนี้จบครบได้เลยสองชั่วโมง
เนี่ยการเนี่ยทศพรกันที่หนึ่งในโยมกล่าวถึงเรื่องบนสวรรค์เลยนะ
ครับ
พระนางผุตดีเป็นมเหสีท้าวองค์อินทาธิราช
เป็นเทวดา
พระนางยังหมดบุญเลย
โอ
ต้องก้ลับมาจุติเป็นเมืองมนุษย์
สร้างความดีใหม่
เนี่ยเหมือนโยมเนี่ยตอนนี้โยมมาเป็นมนุษย์
ภูมิกลาง
ในอดีตชาติโยมอาจจะเป็นนางฟ้ากันมาก็ได้
โอ้สาธ
ผู้ชายก็อาจจะเป็นเทวดามาก็ได้
ุ สาธุ
เขาเป็นแล้วเหรอ
สาธุแปลว่าดีแล้วประเสริฐแล้วถูกต้องแล้ว
รู้ไงว่าเขาเป็นแล้วน่ะสาธุสาธุ เราอาจจะเป็น เทวดานางฟ้าในอดีตชาติแล้วก็กลับมาสร้างบารมีใหม่
เอ อเทพบุตรเทพธิดา
ใช่ไหมแล้ววันนี้คนที่มาสร้างบุญบารมีแล้วดูแล้วมีแต่พวกกินเงินเดือนผู้สูงอายุทั้งนั้น แล้วต้นเดือนพอเหลือพอเหลือ
พวกนี้รับสวัสดิการหมดแล้ว
ใช่วันนี้แฟนคลับมีแต่รุ่นน้ำหมากกระจายทั้งนั้นเลย
ครับ เอ อ
อยากฟังเรื่องพระเวสสันดรวันนี้จัดให้เต็มที่เลยโยม
ครับ
แต่เวลาทำบุญน่ะตั้งใจนะฟังเทศฟังด้วยสติ
สติคือความระลึกได้
สติเนี่ยมันทำให้เราเกิดปัญญา
สาธุ
แต่ถ้าอคติเนี่ยทำให้เราเกิดปัญหา
อคติแปลว่าไม่เที่ยงธรรม
เนี่ยถ้าโยมมาจากบ้านตั้งแต่เมื่อเช้าโยมมาด้วยสตินะโยมได้บุญตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
โอ้สาธุ
แต่ถ้าโยมมาแบบอคติเนี่ยโยมบาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
สองติที่แตกต่าง
บางคนมาห้างวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมานั่งฟังเทศน์หรอก
มาทำอะไร
มานั่งนินทาพระ
ป้ามาฟังพระแท้ๆ
มานั่งจับผิดพระ
โทษทาง
ถ้ามาอย่างนี้นะโยมเราบาปตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้าน
จะเป็นบาปเป็นกรรมนะ
เวลาทำบุญให้อธิษฐานฉันน่ะตั้งแต่ไปอินเดียมาเนี่ยอาตมาอธิษฐานอยู่สี่อย่าง
ทำ ว่าไง
หนึ่งถ้าชาติหน้าได้เกิดมาอีก
ทำไม
ขออย่าได้เป็นเบาหวานเลย
ใช่อธิษฐานนี่เหรอ
ไม่ใช่หรอกอธิษฐานในใจตัวเองอะ
อ๋อหนึ่ง
หนึ่งจะไม่ขอเกิดเป็นม้าอินเดีย
สอง
ไม่เป็นเมียฮินดู
สาม
ไม่เป็นหมูเมืองไทย
สี่
ไม่เป็นไก่เมืองจีน
โอ้รีบชูนะเลขสี่เนี่ยเลขสามอันตราย
จ้ะ โอ้ยตายเลย อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเราเทศเรื่องของเรา
เออเออเออ
ใช่ ถ้าจะชูสามนิ้วเราก็ชูแบบนี้
อ๋อเออเออดีดีดี
โยมจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะเท่านี้เท่านี้
นับใหม่นับงั้นนับใหม่ เออ
ชูทั้งนี้อย่างนี้ติ
เออ
อย่างนี้ใช่ป่าวะ
เออ
ที่เขาเรียก I love you ใช่ไหมไม่รู้ไม่เคยเล่นด้วย
ทำไม ถึงไม่อยากเกิดเป็นสี่อย่างนี้
หนึ่งจะไม่ขอเกิดเป็นม้าอินเดียใครเคยไปอินเดียมาบ้างชูมือ
ทำไมครับ อินเดียอินเดียแสวงบุญ
โย จะโยมไปเยอะเห็นไหมม้าอินเดียตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหมโยม
หมอม้าแคระอะสิ
เป็นม้าแค่
ครับ
แล้วมันก็ใช้เทียมเกวียนน่ะเหมือนรถอีโก้อีแตนบ้านเราอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
แล้วแขกตัวน้อยๆที่ไหนขึ้นไปนั่งสามที่คน
อือหือ
มาก็วิ่งลากไปน้ำตาไหลไป
ลองเลยสิ
ร้องยังไงมา อันนั้นมาเป็นตัว
ครับ
ถ้ามาเป็นเม็ดอ่ะ เฮ้ยตำรวจมีไหมเอาพระองค์นี้ไปตรวจฉี่หน่อยเถอะวะ แม่ช่ำชองเหลือเกินนะท่านเนี่ย
เออ
หนึ่งไม่ขอเกิดเป็นม้าอินเดีย
สอง
ไม่เป็นเมียฮินดู
ทำไมครับ
เพราะผู้หญิงฮินดูต้องขอผู้ชายเป็นผัว
โอ้โดยธรรมเนียมเขา
และถ้าชนชั้นวรรณะต่างกันไปนั่งกินข้าววงเดียวกับผัวไม่ได้อีก ต้องให้ผัวกินข้าวอิ่มและตัวเองถึงได้กินเศษกินเดนจากผัว โยมจำไว้นะไม่เป็นเมียฮินดู
สาม
ไม่เป็นหมูเมืองไทย
ไม่ดีตรงไหน
โยมไปดูเพราะ หัวหมูวางตลาดนัดจมูกชี้ฟ้าเด้นะ
เอ้ยหัวเรื่องอบขมิ้นเรียบร้อย
เมืองไทยนี่หมูตายวันหลายแสนตัว
ใช่
เพราะคนไทยชอบกินหมู
ครับ
สี่ไม่เป็นไก่เมืองจีน
ทำไมครับ
อาตมาไปเชียงไฮ้มานี่
อ๋อนี่นี่
เขาไม่มีไก่สำเร็จรูปขายไปบ้านเราหรอก
เชียงไฮ้เชียงไฮ้
ไก่เป็นๆขังอยู่ในกรง
อ๋อ
อยากกินตัวไหนก็ไปชี้เอา
ถ้าชี้ปุ๊บ
ชี้ปุ๊บเขาก็จับมาเชือดคอตรงนั้นเลย
โอ้ของสด
เราเป็นคนไทยเป็นไงอุ้ยสงสารแต่กูกินทุกวัน
เออ <laughs> บาปอยู่ที่คนทำมันนะ
คนไทยเป็นงั้นจริง
<laughs> กรรมจะอยู่ที่คนกินนี่แหละ
เห็นอะไรนี่กูสงสารแต่กินทุกวัน
เออ
นี่แหละเราดีแล้วเราอยู่ประเทศไทยเรา
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยเพราะโรคโควิดมันก็เริ่มกลับมารอบสอง
นาน
มันจะมีรอบสองรอบสามก็เราก็ต้องดูแลตัวเองนั่นแหละ
ครับ
เพราะไอ้พวกนี้มันมามันก็ไม่ได้มาบอกเราว่ามันจะมาแล้วนะ
ไม่มีเตือนนะ
มันไม่เคยตะกิดบอกโยมเลยว่ามันจะมา
โอ้เตีย
มันอยู่ที่เราแต่เป็นโรคเกิดเหตุโควิดมันก็ดี
ดีตรงไหน
มันทำให้โยมนั้นรักตัวเองมากขึ้น
อ๋อเริ่มห่วงตัวเองมากแล้ว
ที่ไม่เคยล้างมือกินข้าวก็ล้าง
เออ
ไม่เคยใส่หน้ากากกูก็ต้องใส่
ไปทุกที่ไม่มีเซเว่น
ไปทุกที่
ไม่งั้นห้างไม่เข้านะ
ทั้งเซวงเซเว่นในหงในห้างทุกวันนี้
ได้
พระมันยังสแกนเลยอ่ะ
ไปทำบุญเนี่ยปุ้ม
เพราะฉะนั้นมันทำให้เรารักตัวเราเองขึ้นโยมจะได้อายุยืนยืน
ครับ
อาตมาเนี่ยไม่รักตัวเองฉันต้องเป็นเบาหวานไง
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
แต่ฉันน่ะไม่โทษใครหรอก
โทษใคร
กับข้าวพวกแกเนี่ย
ไปเกี่ยวอะไรกับโยมเหรอ
กับข้าวโยมนี่แหละถวายพระเนี่ยถามพระที่นั่งอยู่เนี่ยน่ะ ทุกวันบิณฑบาตนะก็ฉันข้าวต้องอาหารโยมอ่ะ
อ๋อ
โยมถวายอะไรก็ต้องฉันนั่นนั่น
ครับ
แกงเขียวหวานไก่นี่ไม่รู้จะขนกะทิใส่อะไรนักหนา
โอ้โห แกงฟัก
จริงไหมพระอาจารย์นิมนต์ บิณฑบาตตอนเช้าถ้าได้แกงเขียวหวานใส่ถุงมานี่ต้องฉันเช้าเลยใช่ปะเก็บเอาไว้เพลก็ไม่ได้
อืมทำไม ถ้าเก็บไว้ล่ะ
ถุงนี่บวมเป่งพร้อมที่จะระเบิดใส่หน้าเราน่ะ
ป้านระเบิดเวลาเชียว
กะทิมันจับตัวนะอัดเป็นก๊าซพร้อมที่ระเบิดใส่เรา
เออ
ขนมหวานก็หวานแต่จนแสบไส้
โถ
แล้วเวลาทำไปถวายพระก็ชอบนั่งมองพระ
เออ
เม็ดขนุนเม็ดเดียวก็ไม่ได้โอ้โหฉันอดนอนมาต้องนานทำมาต้องเยอะ
ทำไงเล่า
อาจารย์ฉันของฉันแค่เม็ดเดียว
เอาอีกอะ
อีกสักสองเม็ดสิเออน้ำตาลกูขึ้นอีกร้อยหนึ่ง
เอาได้ได้
เพราะความเกรงใจโยมแต่เราก็ไม่โทษโยมทั้งหมดหรอกนะ
ครับ
เราก็โทษตัวเองด้วย
เออ
บางครั้งปากเราน่ะมันอร่อย
เออ
แต่ความสวยน้อยๆมันเข้ามาสู่ร่างกาย
โภชนามตัญยุตุง
ใช่ไปตรวจหมอมาหมอมันพูดดีมาก
ว่าไง
บอกขอแสดงความยินดีกับพระอาจารย์ด้วยครับ
เรื่องอะไรโยมหมอ
ว่าพระอาจารย์ต้องรักษาเบาหวานจนตลอดชีวิต
ป้า
แม่อยากจะคว้าเข็มที่มันตรวจเราทิ่มมันตามันซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ทุกข์ไม่ใจสั่นหวั่นไหวอะไร
ครับ อ่า
เพราะว่าใจเรามีธรรมะ
สู้ต่อไป
ตราบใดที่ใจเรามีธรรมนะโยมเราจะอยู่ยังไงจิตเราก็มีความสุข
ครับ
แต่ถ้าตราบใดที่จิตเราไม่มีธรรมให้โยมเพียรพยายามยังไงโยมก็เกิดทุกข์
รวยแค่ไหนก็ไม่ไม่สุขได้หรอก
โอ้จะรวยยังไงโยมให้รวยมีเงินเป็นพันล้าน
ครับ
โยมไปจ้างคนมาเป็นเบาหวานแทนโยมอะไรปะล่ะ
ไม่ได้
โยมมีเงินพันล้านเป็นโรคมะเร็งกูให้มึงร้อยล้านมาเป็นมะเร็งแทนกูหน่อยไม่ได้
โอ้ยผัด ไม่ได้ ครับ
รวยขนาดไหนก็กินข้าวจานเดียวเหมือนกัน
กินทีละคำอาบน้ำทีละขัน
โยมเคยเห็นเศรษฐีบ้านไหนตักข้าวทีสองจานไหมล่ะ
โอ้ย
ก็ทีละจานแต่คดหลายครั้ง
น่ะ
เช่นเดียวกันกับพระเวสสันดรพระองค์เกิดมาชาตินี้เพื่อสัจจะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวโยมจะได้พบพระเอกขวัญเลิศไมค์ทองคำหกมารับบทเป็นพระเวสสันดร
โอ้ขวัญเลิศเทพทาน
น้องนิวพรพิมล นักร้องนักแหล่
จากจังหวัดพิจิตร
เป็นพระนามมัทรี
เมืองชลวัน
น้องหมูแฮมลุงพิลมแชมป์ลูกทุ่งดาวทองช่องเจ็ด
ครับ
มาเป็นกันหา
นั่น
น้องอิ่มใจเป็นชาลี
และบุญช่วยนำชัยรับบทเป็นชูชก
เป็นชูชก วันนี้เราแสดงให้โยมให้จบวันนั้นมาได้ตอนเดียวไม่จบเพราะเวลามันบีบ
กระชับหน่อย
แต่ต่อไปนี้เวลาเป็นของเราแล้วล่ะ
จริงอ่ะ
รูปไหนจะมานั่งรอไปเถอะ ตราบใดที่ไม่มายกลงเราจากธรรมาสน์เราไม่มีทางลง
เดี๋ยวหน้าจอก็แสดงหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาก็เดี๋ยวปิดจอคอม
<laughs>
อ่าเริ่มกันที่สองลำดับการให้โยมฟังนะ
ครับ
วันนี้เพราะว่าอยากให้โยมเปลี่ยนอรรถรสบ้าง
น่ะ
และการบุญพระเวทมันมีอานิสงส์ใหญ่
ครับ
โยมตั้งจิตมั่นตั้งอธิษฐานดีและบุญนั้นจะเกิดกับโยมจริงๆ
อืม
สาธุ
สาธุ
จบและสิบสามกัน
โอ้ ทำไมเทศง่ายจัง
อ่าขึ้นมา
พระผุดสดี นักกำเนิด เกิดยังเมืองมนุษย์ ได้เกิดเป็นบุตร ชาวไอ สวรรค์อายุ พรรษา โต มาตามกาลผุดสดี จอมขวัญเข้าการวิวา ได้ทรงนะพิเศษเอ่ยนึกนึก นึกนึก ได้ทรงอภิเษก เป็นเอกองค์ในอยู่ ในเวียงวง กษัตราเป็นมังเหสี พระเจ้ากรุงสัญชัย พรที่ขอไว้ สมปรารถนามีบุตรหนึ่งองค์นะทรง พระนามว่า เวสสันตราบุตรกรุงสัญชัย
อยู่มาไม่นานนะกุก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 กุกนะกุกกุกนะกุกนะกุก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 นะกุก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 นะกุกนะกุกกุกกุก
โอ้โห
กุกนะกุก
เบาหวานขึ้นเหรอ
กุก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 นะ
ยัง
ทรงพระเจริญไว้ บิดาก็ให้มีคู่เคียงมอน
แต่งกับมัตสีแม่สีอรชรและตามอุทรสมดังหฤทัย
กำเนิดโอรสนะสวยสดผ่องสีนามว่าชาลี ผู้งามผ่องใส อยู่มาไม่นานนะกุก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 กุกกุกกุกนะกุกนะกุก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 นะอยู่มาไม่นาน ประมาณเท่าไร มัดสีจึงได้ คลอดบุตรอีกครั้
เป็นคนที่สองรองพระชาลีกำเนิดบุตรีชื่อว่ากัลหา
ง
เป็นที่รักใคร่ของพระ บิดาพระยากีพระยากา แสนยินดี
จะกล่าวถึงเรื่องเมืองกะริงคราชให้แสนอนาถและชาวเมืองเรานี้อดอยากปากแห้งภัยแรงราวีฝนฟ้าไม่มีที่จะตกตามมา
ฝ่ายเจ้าเมืองกะริงคราชจึงให้อำมาตย์ทั้งแปดนี้นาไปขอช้างพายปัจจัยนา กับองค์พระราชาเจ้าเวสสันดร
อำมาตย์รับคำตามพระบัญชาแล้วเดินมุ่งหน้า อุราเราร้อนพอถึงสีพี สุรีร้อนร้อนจึงได้พักนอนละกันเสียก่อนหนึ่งคื
แม่ตกถึงตอนพระเวสทำทานพราหมณ์ทั้งแปดนั้นพาก็ลุกขึ้น
น
วันนี้หรือนอพ่อขวัญยืนเวสสันดรผู้ชื่นในทางการ
จึงทูลขอช้างตั้งใจมายกมือวันทาสรรเสริญประสานพระเวทก็ให้ช้างไป เป็นทานจึงได้เกิดการโกลาหล วุ่นวายว่าเราผู้คนกุกกุกนกุกกุกนกุกนกุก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 นกุกนกุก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 นะว่าเราผู้คนนชาวพล ระเมืองต่างก็แค้นเคือง พากันขับไล่ชวนกันไปเฝ้าพระเจ้ากรุงสัญชัย ถ้าคืนปล่อยไว้ประเดี๋ยวภัยน่าจะม
ให้ปีราณชีวิตภายในเจ็ดวันถ้าปล่อยพระเวทไว้นานบ้านเมืองเรานี้ก็จะวอดวายก็นายทันทีขอพระองค์นี้ประหารเร็วไว
ฝ่ายเจ้าเมืองนครสีพีกลัวว่าลูกนี้ชีพจะตากสายจึงกล่าวขอโทษท่านโปรดอภัยจำเราจะไล่ ลูกไปจากวังพ่อ รุนรุ่งพงรัศมี กษัตริย์ทั้งสี่ เข้ามาณถวาย
ก้มกราบลาลยาตราณเร็วไวขึ้นรถมาใหม่สู่พระพนา
พอพ้นเขตคำมีพราหมณ์ทั้งสี่มาสะดูดีก็ขอรถขอมา พระเวทก็ให้แล้วรีบใครครา
จะมีแถมสร้อยอีก
จบกันที่สี่แล้วจ้า
วรรณประเวศ
ฟังกันที่ห้าต่อไป
เรียกว่า รักษาเวลาและก็รักษาสาระด้วย
ถ้าเอาตามเนื้อมันยาว
โอ้อีกนานโยม
พระเวสสันดรนะถูกโทษประหารชีวิตนะโยม
อาญาโทษคือความตาย
ให้ทานช้างพราหมณ์ทั้งแปดนายไปเกิดเรื่องเลย ประชาชนชาวเมืองสีพีไม่ต้องการพระเวสสันดรแล้ว
ครับ
ใช่พากันมาทูลเจ้ากรุงสัญชัยว่าพระเจ้าเวสสันดรใจดีเกินเหตุประหารชีวิตไปเถอะ
ต่อไปถ้าใครมาขอเมืองให้เมืองจะกลายเป็นขี้ข้าเขาวะสิ
ใช่แต่ไม่มีพ่อคนไหนหรอกฆ่าลูกได้แต่ที่รอดตายได้เพราะ
โอ้ย เพราะว่า
กันที่หนึ่งพรข้อที่สิบไง
ข้อที่สิบว่าอย่างไร
ที่พระนางผุสดีขอจากท้าวอินทาธิราชจากสวรรค์ว่านักโทษใดถูกต้องโทษประหารนางสามารถขอพระราชทานได้
แม่ช่วยลูก
ก็เลยพรข้อนี้มาขอให้ลูก
กรรมของลูกทุกข์ของแม่
แต่พระเวสสันดรก็ต้องถูกขับออกจากเมืองในกาลครั้งนั้นแต่เขาไม่ได้ไล่ชาลีกันหาพระนางมัตสีหรอกนะ
ครับ ไม่ได้มีความผิด
แต่พระนางมัตสีชาเนี่ยแสดงตนเป็นภรรยาที่ดีไง
อ่าครับผม
ใช่ไม่แอบไปซุกกิ๊กซุกเกิ๊กเหมือนคนสมัยนี้หรอก
นะ
รักเดียวใจเดียว ชาลีกันหาก็ไม่ว่าจะไงก็ขอตามพ่อตามแม่ไปอยู่ด้วย
ครับ